รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตายตามติดก็ติดตามตายไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ Open up for your mind ตายตามติดก็ติดตามตาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการต่ายตามติดครับ ออกไปตามติดทุกแนวคิดที่แตกต่างครับ วันนี้ครับเรายังคงตามติดกิจกรรมดีๆครับ อย่าง e Toyota Club Go Green Rally นั่นเองครับ ซึ่งปีนี้นะครับเขาจัดเป็นปีที่ สอง แล้วครับ เราไม่ชักช้านะครับ ไปตามติดกับพิธีกรภาคสนามของเราคุณเต็ปกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปสร้างชั้นหนังสือให้กับชุมชนชาวอำเภอชะอำกันแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ e Toyota Club on Green Rally ปีที่สองนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยนะฮะก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามติดกันครับลุยครับ คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงที่นี่ได้นะครับเพราะว่า Toyota Smart G BooK นะครับแล้วตอนนี้อยู่กับหนึ่งคนที่ได้ลองใช้นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ได้ลองใช้ Toyota Smart G BooK แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
สะดวกสบายคือในทางที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราจะรู้
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ช่วยก็โอเคใช้แผนที่เขาประกอบ
ครับผม
ก็โอเคครับตอนแรกมันก็ใช้ยากหน่อยหนึ่งพอใช้ไปใช้มาแล้วเริ่มคล่องก็โอเคครับผมได้มาเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีครับก็ถ้าคราวหน้ามีก็จะมาอีกครับ
ครับผม ตอนนี้กิจกรรมภาคกลางวันก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าทีมไหนจากคลับไหนเนี่ยจะได้เป็นแชมป์ในแรลลี่ครั้งนี้ แล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศของงานตอนกลางคืนนะฮะซึ่งโหนี่มองไปเนี่ยคนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญครับเดี๋ยวเราจะรู้แล้วนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแรลลี่ครั้งนี้นะครับ ติดตามครับ
ผมทดลองใช้ G BooK มา สอง อาทิตย์แล้วก่อนการแข่งขัน โอเคครับ ดีดีดีครับ แล้วพอถึงเวลาแข่งขันจริง เราก็ได้ใช้จริง ๆ แล้ว G BooK ก็แนะนำเส้นทางดีๆ จริง ๆ ครับทำให้ได้รางวัลมาครับ
ก็ตื่นเต้นครับพี่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นแชมป์สองสมัยค่ะ
ขอให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับทำให้เราได้มาเจอกันครับคาขับต่างๆครับ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่างานแรลลี่ครั้งนี้เนี่ยถือว่ามาแล้วก็ได้รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมเรียกว่าทริปนี้นี่อิ่มทุกอย่างเลยนะครับ อิ่มใจอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเราได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆจากทาง Toyota นะครับตรงนี้คงอยู่สนุกกันต่อนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณต่ายด้วยนะครับที่ให้ผมมีประสบการณ์ดีๆอย่างนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Toyota และ Toyota Smart G BooK ด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นครับคราวหน้านะครับมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมบอกรายการต่ายตามติดนะครับรับรองว่าผมจะต้องไปร่วมด้วยแน่นอนครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพิธีกรภาคสนามมากครับอย่างเต็บครับที่เรียกว่าเกาะติดทุกรายละเอียดมาให้เราได้รู้กันเลยนะฮะวันนี้หมดเวลาของต่ายตามติดแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครับทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์ก่อนเคารพธงชาติครับออกไปตามติดทุกแนวที่แตกต่างวันนี้ผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
Open up for your mind ตายตามติด